สวัสดีครับทุกคน ผมออยจากตอแสงอุปกรณ์โฮมมาร์ทนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แพน CPAC ของตอแสงพัฒนาคอนกรีตนะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการทำแผ่นพื้นเนี่ยเขาทำกันอย่างไร และวิธีการนำไปใช้งานเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้อย่างไร วันนี้มาติดตามกันครับ แผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับเป็นแผ่นพื้นคอนกรีตที่สร้างมาเพื่อความสะดวกในการทำแผ่นพื้นอาคารบ้านเรือน เพื่อลดเวลาในการทำพื้นโครงสร้าง และมีความแข็งแรงพอๆกับการทำแผ่นพื้นแบบหล่อในที่ครับ แผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนั้นนะครับจะมีหน้ากว้างเป็นขนาดมาตรฐานอยู่ที่ 35 เซนติเมตร และมีลวดดึงเสริมความแข็งแรงภายในนะครับโดยสามารถเลือกได้ว่าต้องการเพิ่มลวดกี่เส้น ตั้งแต่ 4 ถึง 9 เส้นนะครับ ตัวลวดนี้นะครับจะช่วยเสริมให้แผ่นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถเลือกความยาวของแผ่นพื้นได้ตั้งแต่ 2 เมตร ไปจนถึง 5 เมตรครับ โดยความยาวเนี่ยต้องมีอย่างน้อยประมาณ 40 เท่าของความหนา เช่น แผ่นพื้นมีความหนา 50 มิลลิเมตร ความยาวน้อยสุดก็คือ 50 คูณ 40 จะเท่ากับ 2,000 มิลลิเมตร หรือ 2 เมตรนั่นเองครับ ในการผลิตแผ่นพื้นคอนกรีตนั้นนะครับ มีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ผสมคอนกรีตตามมาตรฐานกำลังอัดสำหรับแผ่นพื้นคอนกรีตประเภทนั้นๆ โดยมีส่วนผสมคือ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ผสมกับหินและทราย ตามกำหนดมาตรฐานกำลังอัดของคอนกรีต ขั้นตอนที่ 2 ทาน้ำยาเบสลงบนพื้นผิวเบสผลิต แล้ววางลวดลงบนแบบ ดึงลวดให้ตึง แล้วใส่หูยกตามระยะที่กำหนดในความยาวของแผ่น ขั้นตอนที่ 3 ปล่อยคอนกรีตลงแบบผลิต แล้วเกลี่ยให้กระจายทั่วทั้งแบบด้วยเครื่องจี้เขย่า เพื่อไม่ให้ภายในมีอากาศ จากนั้นปาดให้พื้นผิวเรียบเนียนทั่วทั้งแผ่น ก่อนบ่มคอนกรีตด้วยการฉีดน้ำ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อแผ่นพื้นคอนกรีตเซ็ตตัวดีแล้วทำการย้ายแผ่นพื้นออกจากแบบด้วยเครื่องยก เพื่อไม่ให้เกิดการแตกร้าวหรือหักระหว่างขนย้าย ในการกองเก็บแผ่นพื้นนั้นนะครับ ควรวางไม้หมอน 3 จุดนะครับ ให้จุดท้ายห่างจากจุดปลาย ประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะครับแล้วก็วางไว้ที่จุดตรงกลางแผ่นอีก 1 จุดนะครับ และไม่ควรวางซ้อนกันเกิน 10 ชั้น ในการวางเก็บแผ่นพื้นนั้นนะครับ ควรระวังไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งรับน้ำหนักมากเกินไป เพราะในการซ้อนทับอาจทำให้เกิดการแตกร้าวได้นั่นเองครับ การนำแผ่นพื้นไปใช้งาน ในการติดตั้งแผ่นพื้นนั้นนะครับควรมีการเทคานคอดินให้สูงจากดินประมาณ 30 เซนติเมตร และเว้นระยะให้พอดีกับความยาวของแผ่นพื้นจากนั้นจึงวางแผ่นพื้นสำเร็จให้ปลายทั้งสองด้านอยู่บนคานและเรียงให้ชิดติดกันจนเต็มพื้นที่จากนั้นให้วางตะแกรงเหล็กไวเมตบนพื้นคานแล้วเทคอนกรีตทับหน้าประมาณ 5-7 เซนติเมตร วิธีนี้นะครับจะใช้เวลาและงบประมาณน้อยกว่าการเทแผ่นพื้นคอนกรีตแบบหล่อในที่นะครับเพราะไม่ต้องรอบ่มคอนกรีต และประหยัดค่าไม้แบบที่จำเป็นต้องใช้ในการหล่อแบบคอนกรีต แต่การใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนั้นนะครับ ไม่เหมาะกับการทำพื้นบริเวณห้องน้ำดาดฟ้าหรือระเบียงนะครับเพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการรั่วซึมได้สูงครับ ข้อดีข้อเสียของการใช้แผ่นพื้นแทนการทำพื้นหล่อในที่ ข้อดีคือประหยัดงบประมาณเพราะในการใช้แผ่นพื้นนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ไม้แบบในการวางแบบเทคอนกรีตที่มีราคาแพงจึงช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ นอกจากนี้ยังประหยัดเวลา เพราะสามารถวางแผ่นพื้นลงบนคานวางตะแกรงไวเมตและเทคอนกรีตทับหน้าได้เลยครับไม่ต้องรอบ่มคอนกรีตเหมือนกับพื้นหล่อในที่ ข้อเสียคือไม่เหมาะกับการทำพื้นบริเวณห้องน้ำดาดฟ้าหรือระเบียงที่ต้องโดนน้ำเป็นประจำเพราะเสี่ยงต่อการรั่วซึมมากกว่าการเทพื้นหล่อในที่นั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับหากสนใจแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่ได้มาตรฐานสามารถหาซื้อได้ที่ร้านต.แสงอุปกรณ์โฮมมาร์ทสุพรรณบุรีหรือที่แผ่นคอนกรีตผสมเสร็จสาขาบางปะม้าหรือสามารถสอบถามทางออนไลน์ต่างๆได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ